เจอแล้ว
พี่น้อง บักใหญ่เพนในพี่น้องเบิ่งก่อน
ดูดูขาวเต็มมันเลยพวก โอ้ ข้างในอ้อมไปฝั่งพุ่นเลย
ว้าเต็มเลยเต็มเลย
อ่า
นี่
โอ้
ดีสวยเลยจ้า
ดีสวย
ป๊อด คือนะเดี๋ยวเอาหมูมันก่อนหน้าที่ได้ มาเทียบ
แค่ต้อยเดียว ต่างกันเลยอ่ะ
ไง คนละรุ่นกันเลยแม่งไง
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทยครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้าเมืองภาพเขายังแตกอยู่เลยสวัสดีเด้อในกล้องนี่ เช้าเฮง
ว้าวว้าว กินละงู
เจอเฮ เฮดละโงกไข่ น่ะ สวัสดี มันเพิ่งพ้นใหม่ อืม ช่วงเช้าๆภาพประสิทธิ์แตกๆจังหน่อยได้พี่น้อง
กิ้งกืออีกแล้ว เสียงคนมา
ไปไป เคนเจอดอกนึงสติ๊กก็ไปแล้ว เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อน อาตัว สติ๊กอยู่ข้างหน้าเลย ไปไปไปสติ๊กก่อนพูดแยกกันครับ สติ๊กเจอดอกบาน
บ้านเราจะเอาถุงข้าวด้วยจ้ะ บ้านแข็งเนาะ ทุกมือนี่เริ่มบาน
เริ่มเห็นแล้วตัวบานนะครับ โอเคในดอกตูมเมื่อกี้นี่ ดอกเดียว อืม
ดอกนี่จ้ะ อุ้ยนี่นี่โอเค
อืม เห็นไม่เห็น นี่แหละ เห็นแบบนี้แหละพี่น้องลงเรือแบบนี้แหละ
อุ้ย อย่างกัดมันเลย
บุ้งเก๋
เนาะ
โอ้ยมีทั้งดอกตูมดอกบานเนาะมันนี่
คนเราบ่ต้องถามถึงพี่น้องเอ้ย
โอ้
มาทั้งจังหวัดไปแหละไม่ได้ว่าแต่ทั้งอำเภอ
นั่นแหละ
ไหน
อ๋อใบไม้ มันรวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย ไป
หาอยู่หากินเนาะ
ลุย จ้า เจออีกแล้ว
นี่เลยพอขึ้น
ใส่เอ้าบอก
เห็นนี่นี่นี่
เอ้ย เห็นใกล้เลยครับบอก
บ่แม่น บ่หัวนั่งทับอีก
ไม่ได้เห็นเลยครับนี่น่ะ
หมู่เดียวกันพี่น้องย่างมาอีกประมาณเมตรนึง จากที่เราเก็บเมื่อกี้นี่
นี่ดอกรุ่นนี่
ดีสวยเลยจ้า
ดีสวยไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง เจอแล้ว
พี่น้อง บักใหญ่เพนในพี่น้องเบิ่งก่อน
ดูดูดอก ขาวเต็มมันเลยพวก โอ้ ข้างในอ้อมไปฝั่งพุ่นเลย
ว้าเต็มเลยเต็มเลย
อ่า เอาเอาเอา อืม สาม เราพุ่นนี้เราฝั่งพุ่นแบบ เนาะ
เอาฝั่งพุ่นจ้ะ
ไปอ้อมไปพี่น้องเต็มเลยครับ มาแล้วมาแล้วฝั่งนี้ โอ้ถึง
เดี๋ยวมาก นะ โอ้
หมูใหญ่หมูใหญ่เขาเจอนี่
นะ โอ้ย
ได้ใบไม้ ได้ใบไม้ โอ้ยดอกบานก็มี
บานแล้ว มันเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
ปิ้งตำเจียวพี่น้องจ้ะ
หอมกุ๊บ ดอกมันจะสวยเนาะ สวยที่ดอก
สวยผู้ดอกเฮ็ดกำลังสวยเลยจ้า
มาพี่มาพี่มาพี่ เงางามขนาด
งามแท้ ตัวอ้วนคือคนเก็บเลย
<laughs>
นะพี่น้องจ้า
ดูดอก
ดอกเดียวนี่ที่บอกเก็บ
ดอกให้ดอกเดียวแต่เห็นง่ายอยู่แบบนี้ฮะ
เห็นไข่ก็เจอจ้า ดีนี่มันยังน้อยอยู่ เด็ก เฮ็ดหลายรุ่นแท้
หลายรุ่น หลายรุ่นดีๆแต่สติ๊ก
เจอไข่แล้วก็เจอดอก บานแต่มันบานสวย
ดอกตูมดอกบานมีเบิด
เอาไปปิ้งแจ่วบอกเห็นเอ็ม
นี่ อืมนะแต่ข้าเขามาครับมือนี้
งูขาวล้วน
เห็ดพึ่งก็มา <laughs> อุ้ยนี่ได้มีแต่เห็ดละโงกเด้อ
ดอกน้อยเนาะ
อืม เห็ดว่าใช่ป่ะ รุ่นรุ่นนี้เลยนะเห็ด
แม่นจ้ะ
เห็ดพึ่ง
โดนที่ละงูเขาหลายๆขึ้นคนลงหวังซาวนี่แหละ
<laughs> ทัวลงทัวลง
เรือลง คนมาหมู่บ้านนึง
นี่ ใครแต่เขาได้หลายก่อน
เขามาก่อนหมู่ฮะ
แม่มาก่อนได้ก่อนนี่ดี
แม่นไผมาซ่าเด้อเพราะดอกเห็นมันเห็นแนมเห็นง่าย
นั่นนะ นั่นนะป่าเนี่ย ไปลุยต่อมานไผ่มานมันคือเก่า ที่นี่ที่ไหนสเต็ก
พี่น้อง บอกเฮียสติ๊กจอดรถไว้จุดแรกห่างจากนี้ประมาณสามโลย่างเนี่ยไหนบลู
ย่างเดี๋ยวรู้มันทะลุนี่พี่น้อง ปุ๊บ วะ
นี่
โอ้
มันไกลมากกับบอนที่เฮา
ไกลมากมันก็เจ้าออกมาแล้ว ไกลดีเขาเข้าป่าแรกคุณเนาะ มาฮอดพี่เดี๋ยวหาโบกรถไป ย่างบ่ไหวดอกไก่
มาจากทางดอกไปมั่วตัวทะลุใส่กระซ้ำค่ะ
ไปมั่ว ไปไปพี่น้อง คุณอ่ะ
ไปขับไปย่างตามป่าลึกเข้ามา
เอาไปจ้าข้างในเลาะไปเลยไกลดี
แต่ทั้งหมดทั้งมวลทำมาให้ลงบ่ลงหรอกแต่มันสิทะลุใส่เท่านั้นเอง
มันไม่ลง นี่ ลูกไก่อีดีไปเข้าป่ากันต่อ
ขาลายเนี่ยเนาะบอกเกณ
นี่ค่ะ เราเลยไปหารถ เจอเรื่อยๆนำทางเนาะ
จ้า
สะสมไปครับ
สองดอก
โอ้ยดอกใหญ่มาก
นอกตาคน คนย่างกายกี้นี่ เฮามาเฮาเจอแบบนี้เลยเนาะ
มาใช้มันมันเนาะ
สองดอก
ลองถัดไป
ลี่อยู่
นะ
เจอเห็ดละโงกจ้าหลังจากที่เก็บเห็ดผึ้งมา สามสี่ดอกเลยเนาะ ดี
ส่วนมากเห็ดละโงกแล้วมัน สวยสวย
มีหมูไหมเนาะ เจอหมูเพิ่นจ้า
มันก็ยังเป็นไข่อยู่เนาะ เมื่อกี้ซุปลุกลายรุ่นค่ะ
ยังบ่เห็นสีเหลืองเลยเนาะ
น่าจะออกที่หลังเนาะ สีขาวก่อน
กำลังเป็นไข่จ้า
ตอนนี้เนาะ ก็ยังเป็นไข่อยู่ ออกก่อนออกหลังนี่แหละ
ก่อนออกหลัง
ไข่น้อยๆเพิ่นก็ได้ เราก็บเขี่ยเขาก็ปะไว้คือเก่า ไว้แบบ
ทำพานบนนี้แบบคุณ
ทำพาน
เริ่มออกเลยได้นี่
อืมหน่อยเข้าไปป่าเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะไปหาหมูเพิ่น
คิดว่าเห็นแต่ไกลเลยเนาะ เดี๋ยวเห็นแต่ไกลโอ้โหเห็นแต่ไกลอีหลี
หมูเพิ่นนั่นแหละ หันหลังมาก็เห็นเลย อู้หมกพริก
อ๋อเพชร
เอาเอาหมกไปดู
อ่ะ
มีจะดอกมีดอกเดียวนี่แบบ ดอกเดียว
อืมขายาวๆดอกสวย
ก็ติ๊กว่านี่มันยังสั่นเห็นอยู่ยายผู้นึง
ไข่ศอกพี่
ตะกร้าจนโบใส่บ่ได้แหม
ไข่ศอกพี่
ถ้าตะกร้าเฮานี่ความยาวชิดสุดพอดี
นี่
ดอกเห็ดละโงกเพิ่นดอกนะแต่มันเป็นละโงกไข่เนาะ
จ้า ครับผม
มันออกสีม่นม่น
แอบอยู่นี่เองจ้าเอ๋ อืม อันนี้เห็ด เห็ดละโงกไข่บะสติ๊ก
ละโงกไข่อันนี้
สีเพิ่นจะออกขุ่นๆ
มัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบให้ดู ชุด กับดอกที่เราเก็บล่าสุดเมื่อกี้นี่มันเป็นสีขาวเนาะ นี่
สีเพิ่นจะเป็นเหมือนไข่ต้มอ่ะ นั่นดิ ผิดกันเด้อสีขาวกับสีขุ่นอันนี้เห็ดละโงกขาวอันนี้เห็ดละโงกไข่เป็นสีพาเรียกแบบนี้
เด้ แม่ แม่นจ้ะ แต่ไข่อะเพิ่งเจอเช่านี่
เพิ่งเจอ อืม
ที่เหลือเป็นขาว
อันนี้ คิดกันเลยครับหาต่อแถวนี้แหละแถวติ๊ก อาจจะอยู่ใต้ใบไม้ครับบ่เห็น
เจอหมูเพิ่นแล้วจ้า บไกลกันมากกับละโงก
นี่จ้ะ ไข่เมื่อกี้นี้
ไข่ สอง หลายรุ่นเนาะเห็นเนาะยังออก
หลายเรื่องเลย
ได้เรื่อยๆได้นี่
อืมแบบนี้แหละ <laughs> กินกระลอกกระลอกเลย
เพิ่นออกเป็นหมูบักใหญ่ได้นี่เนาะ
นี่จ้ะพอดี เป็นแถวไปเลย
เจอไข่เห็ดละโงกยักษ์พี่น้อง
อ๋อ <laughs> ใหญ่ดี
เบิ่งต้นไม้นี่ซ้ำกันเลยต้นไม้กำบุหุ่มพู เบิ่งดู ป๊อด พูนะเดี๋ยวเอาหมูมันก่อนหน้าที่ได้ มาเทียบ
แค่ต้อยเดียว ต่างกันเลยอะ
ไง คนละรุ่นกันเลยไงไง ป๊าด
ไปไปไป
มีหมูมันจะบอกบอกเคน
นั่นแหละเอาเพิ่งเข้ามามุมนี้เลาะเบิ่งก่อน ฮ่าในที่สุดก็ ฮอดรถสักที
สองดอนมือนี่ ดอนแรกหัน อู้ย่างทะลุทะลวงใส่บุรุ โผล่อีกทีสามโลมาอีกดอนนึงดอนนึงกับหมาน
เอา เอาผักติ้วออกก่อน
พักติ้ว นี่ มุมนี้จะเป็นละงูกเอบานเนาะ
บาน มีทั้งบานมีทั้งไข่มีทั้งตูมโอ้ยระโงกหลายครับได้ทุกผู้ทุกคนเลยระโงกมือนี้เนาะ
แมนโอ้
จากที่เราเห็นนี่ได้ทุกคนเลย
หัวใจจะวายนึกว่าตะกร้าสิความ
<laughs> แบบนี้ก็สิพากันเมือแล้วครับ
หมานอยู่เด้อตะกร้าบอกเคนสติ๊กนี่มันใหญ่มันลึก
มานอยู่มานอยู่ นี่ไง
ถ้าเป็นตะกร้าน้อยๆเต็มนี่นี่
<laughs> เต็มเต็มผมผิดหวัง
เบิ่งจากตะกร้าผูกขนาดคิดว่าบรรจุเฮ็ดไอเฮ็ดเผิ่งได้ห้าโลหกโลเนาะ
นี่ครับ ได้ครึ่งตะกร้ามานอยู่
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปกลับบ้านกัน